AU Industry 4.0 หัวหินโอเพ่น 2022 นะครับที่ได้เริ่มจัดขึ้นในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางคณะผู้จัดนะครับ ก็คือทาง True Arena หัวหิน กับผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง แคล-คอมพ์ แอนด์ CCAU นะครับที่เป็น Title Sponsor นะครับ รวมทั้งทางบริกิม ทาง EA นะครับไทยดริงก์ แล้วก็เจ้าของสถานที่ก็คือ True Arena ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของกีฬา ซึ่งการจัดการแข่งขันนะครับ ก็ได้ว่างเว้นมาแล้ว 2 ปี เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องโควิดนะครับ แต่ว่าขณะนี้สถานการณ์โควิดได้คลี่คลายไปในทางที่ดี แล้วก็เราก็ได้ยกเลิกเรื่องโควิดทั้งหมดเพื่อเปิดประเทศ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้สถานการณ์ต่างๆ ทางด้านเศรษฐกิจภายในประเทศ และก็ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนได้กลับคืนสู่ภาวะปกติ ฉะนั้นก็เลยได้กลับมาจัดเทนนิสกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเทนนิสทั้งสองรายการนั้นถือว่าเป็นเทนนิสรายการที่มาตรฐานนะครับในระดับประเทศ และก็ในระดับสากล โดยเฉพาะเทนนิสรายการ ITF นะครับของสหพันธ์เทนนิสโลกนะครับ ซึ่งเราได้จัดขึ้นในครั้งนี้นะครับ เราเรียกว่า ITF ในระดับที่มีเงินรางวัลถึง 25,000 เหรียญนะครับ ซึ่งจัดขึ้นจริงๆแล้วจัดขึ้น 2 ทัวร์นาเมนต์นะฮะซึ่งเป็นกติกาของ ITF เขาว่าเวลาจัดเนี่ยเขาอยากให้จัดติดต่อกันเพื่อให้นักเทนนิสเวลาเดินทางมาแข่งขันแล้วเนี่ยจะได้อยู่ในเมืองนั้นนานๆ ฉะนั้นปกติก็อาทิตย์เดียว แต่ว่าในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ในเรื่องของ World Tennis Tour 2022 เนี่ยก็ได้จัดขึ้น 2 ทัวร์นาเมนต์ติดต่อกัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมนะครับ ถึงวันที่ 16 ตุลาคมติดต่อกัน2ทัวร์นาเมนต์มาชนกันก็เลยกลายเป็น 2 อาทิตย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ทอดระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร ซึ่งจะเป็นประโยชน์โดยตรงนะครับในเรื่องเศรษฐกิจ เพราะว่านักเทนนิสก็เดินทางมาหลาย ๆ ประเทศนะครับที่มาจากต่างประเทศ ก็จะได้พำนักอยู่ยาวขึ้นด้วยนะครับ ก็จะทำให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็ส่งเสริมความเป็นเมืองท่องเที่ยวของเมืองหัวหินนะครับ การจัดการแข่งขันเทนนิส ITF เนี่ยถือว่ามีความสำคัญนะครับ เพราะว่าอย่าง Tournament Director เนี่ยคุณภราดร ศรีพันธ์คงจะกล่าวได้ดีกว่าผมด้วยซ้ำไปว่าพื้นฐานที่สำคัญของนักเทนนิสไทยเนี่ยที่เราขาดโอกาสที่จะเดินทางไปแข่งขันก็เลยทำให้เรา ไม่ค่อยมีนักเทนนิสที่โด่งดังนะครับ เพราะว่าเวลาเดินทางไปแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนเนี่ยนักเทนนิสเวลาจะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องแข่งที่ทัวร์นาเมนต์เยอะๆ เพื่อเก็บคะแนนให้ตัวเองเนี่ยมีอันดับสูงๆ ยิ่งอันดับสูงเท่าไหร่ก็จะสามารถเข้าไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ๆมากขึ้น แต่อุปสรรคของนักเทนนิสไทยอย่างหนึ่งก็คือว่า เราไม่ค่อยที่จะมีทุนทรัพย์ในการเดินทางไปแข่งขันที่ต่างประเทศ เราก็เลยขาดโอกาสที่จะเก็บ ranking ก็คือเก็บคะแนนสะสมให้มากขึ้น ฉะนั้นการที่มีคณะผู้จัดจัดรายการเทนนิสระดับ ITF เนี่ย ซึ่งเป็นระดับอาชีพสำหรับการเริ่มต้นเป็นนักเทนนิสอาชีพเนี่ยทำให้นักเทนนิสของไทยเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศนะครับ รวมทั้งนักเทนนิสเอเชียด้วยไม่ต้องไปแข่งถึงยุโรปก็อยู่ในเอเชียด้วยกัน อยู่ในอาเซียนด้วยกัน อยู่ในประเทศไทยด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ส่งเสริมการสร้าง นักเทนนิสของเอเชียของอาเซียน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งของประเทศไทย ซึ่งอย่างคุณภราดร คุณแทมมี่ หรือคุณดนัยอุดมโชคเนี่ยก็เติบโตมาจากการแข่งขันเทนนิสในระดับ ITF นะครับสำหรับที่ประเทศไทยเราครั้งนี้เนี่ย เราก็จัดเทนนิส ITF ในระดับของสุภาพสตรีนะครับก็เป็นผู้หญิง ซึ่งสาเหตุที่เราจัดในระดับสุภาพสตรีเนี่ยนะครับที่เป็นผู้หญิงก็เพราะว่า เดี๋ยวเดือนมกราคมนะครับประเทศไทยเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเทนนิสไทยแลนด์โอเพ่นซึ่งเป็นเทนนิสระดับโลกเลย อันนั้นสูงที่สุดละเหนือกว่า ITF นะครับ ITF แล้วก็ไป WTA เลย ฉะนั้นเนี่ยเดือนมกราคมประเทศไทยโดยเมืองหัวหินที่ทรูอารีนาเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพจัดเทนนิสรายการใหญ่ของโลกนะครับรายการ WTA 250 ที่เราตั้งชื่อเพื่อความภาคภูมิใจของคนไทย ก็คือชื่อรายการ Thailand Open นะครับ ฉะนั้น Thailand Open ที่เราจัดเนี่ยก็จะเป็นนักเทนนิสผู้หญิง ฉะนั้นทางคณะผู้จัดก็เลยคิดว่า ITF 2 นัดที่ตัดติดต่อกันที่วันนี้เราก็ทำพิธีเปิดเนี่ยถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องให้นักเทนนิสผู้หญิงทั่วโลก ได้รู้ว่าเดี๋ยวเดือนมกราคมนะ มีรายการเทนนิสใหญ่ๆ เกิดขึ้นที่นี่ ฉะนั้นมาอุ่นเครื่อง 2 นัดที่เมืองหัวหินก่อน นี่ก็เลยเป็นวัตถุประสงค์ของการจัด ITF นะครับของนักเทนนิสอาชีพผู้หญิงนัดอุ่นเครื่อง ก็เลยตั้งชื่อว่า Calcom and CCAU Industry 4.0 ITF World Tennis Tour 2022 นะครับ แล้วก็หลังจากจบ 2 รายการนี้แล้วเนี่ย ก็จะจัดต่อเนื่องไปเลยอีกรายการหนึ่ง ซึ่งเดิมทีเนี่ยเราตั้งชื่อว่าหัวหินโอเพ่นอันนั้นเป็นการจัดการแข่งขันในระดับประเทศ ก็คือว่าโอเพ่นให้กับนักเทนนิส ทีมชาติ ทั้งผู้ชาย ทั้งผู้หญิง ทั้งผู้สูงอายุ และก็เยาวชน ยุวชน ทั้ง 5 ประเภทนะครับ เราก็เลยเรียกว่าหัวหินโอเพ่นอันนั้นเป็นระดับประเทศก็จะจัดกันต่อเนื่องยาวต่อไปเลยนะครับ ก็คือช่วงระหว่างวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับถึงวันที่ 13 พฤศจิกายน ฉะนั้นจากวันนี้ไปเนี่ย3 อาทิตย์ เทนนิสระดับโลก เทนนิสระดับประเทศ เกิดขึ้นที่เมืองหัวหินยาวต่อเนื่อง ทั้ง 1 เดือนนะครับ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นข่าวดีสำหรับวงการกีฬาเทนนิส แล้วก็เป็นประโยชน์ในเรื่องทางด้านเศรษฐกิจนะครับ กระตุ้นการท่องเที่ยว แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ว่าวันนี้สถานการณ์ต่างๆของประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ เชิญนักท่องเที่ยว ทั่วโลกเดินทางกลับมาแข่งขันที่ประเทศไทยได้นะฮะ ผมก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องขอขอบคุณทาง แคล-คอม นะครับ แล้วก็ CCAU เพราะถือว่าเป็นบริษัทต่างประเทศ ที่มาลงทุนที่ประเทศไทย แล้วก็ใช้จังหวัดเพชรบุรีเป็นฐานในการผลิตเพื่อการส่งออก ชิ้นส่วนนะครับ อุปกรณ์เรื่องของคอมพิวเตอร์ เรื่องของทางด้าน 3D นะครับ Dimension นะครับ T Dimension Printing Machine ทั้งหลายเนี่ยเขาถือว่าเป็น ผู้ส่งออกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ระดับ top five ของโลก แล้วก็มาตั้งอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็จ้างงานเนี่ยนับหมื่นคน นะครับ แล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการส่งออกเนี่ยนับแสนล้านบาท ซึ่งถือว่ามีส่วนสำคัญในการสร้างเสริมเศรษฐกิจ การเติบโตให้กับประเทศ แล้วก็มาตั้งโรงงานที่เพชรบุรีนะครับกับที่มหาชัย ฉะนั้นเขาก็นอกจากเป็นนักลงทุนแล้วเนี่ยเขาก็มีจิตใจที่ดีนะครับในมิตรภาพที่ดี ก็เลยมาส่งเสริมเรื่องการกีฬาให้กับประเทศนะครับ งั้นผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางแคล-คอมเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็นอกจากทางแคล-คอมแล้วเนี่ย ผู้ที่มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนนะครับให้เกิดการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ขึ้นก็คือทางบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นะครับที่ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศทางด้านพลังงานทดแทนนะครับรวมทั้งบรีกิมนะครับก็ถือว่าเป็นพลังงาน แล้วก็เป็นผู้ผลิตนะครับในเรื่องของ Air Condition ระดับโลกนะครับที่ใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตเพื่อการส่งออกรวมทั้งไทยดริงนะครับซึ่งผู้สนับสนุนทั้งหมดที่ผมกล่าวนะครับทำให้สามารถจัดการแข่งขันได้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางพราวกรุ๊ปนะครับที่ ได้ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันทุกอย่างเลยครับตั้งแต่สนามคือทัวรีนา แล้วก็ทางโรงแรม Holiday Inn นะครับเป็นสถานที่ ของนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันสวนน้ำวานานาวานะครับแล้วก็อินเตอร์คอนรวมทั้งบลูพอร์ตถือว่าเป็นการ สนับสนุนภูภารกิจร่วมกันเพื่อสนับสนุนวงการกีฬาของชาติ และก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและก็เสริมสร้าง ภาพลักษณ์ความเป็นเมืองกีฬาเมืองท่องเที่ยวให้กับเมืองหัวหินนะครับเพื่อจะเป็นพื้นฐานในการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจต่อไปนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้แฟนๆเทนนิสนะครับได้ติดตามรับชมนะครับจะมาชมที่เมืองหัวหินก็ได้หรือชมจาก การถ่ายทอดนะครับทั้ง3นัดติดต่อกันวันนี้ก็ถือโอกาสแสดงความยินดี กับนักเทนนิสไทยด้วยนะครับ เพียงทางนะครับที่ได้มีโอกาสแข่งขันร่วมกับชาวญี่ปุ่น แล้วก็ชนะเลิศในประเภทคู่ ถือว่าเรื่องงามยามดีของวงการกีฬาเทนนิสของประเทศไทยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ และก็ขอให้การจัดการแข่งขันทุกอย่างสำเร็จลุล่วงนะครับ ไปได้ด้วยดีขอให้แฟนๆเทนนิสมีความสุขนะครับกับชัยชนะของนักกีฬาไทย แล้วก็มีความสุขกับการชมการแข่งขันกีฬาเทนนิสระดับโลก ที่จะได้จัดขึ้นที่เมืองหัวหินในวันนี้นะครับ